โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ กลับมาอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมนะเมื่อกี้ผมทำการนะเมื่อกี้ผมหลุดเนาะผมก็เลยต้องมาเล่นใหม่หมดเลยซึ่ง <laughs> โอเคโชคดีที่มันหลุดตอนที่ผมตัด EP 1พอดีครับผมก็ซึ่งโอเคเรามางั้นเรามาต่อที่ EP 2เลยมาครับผม โอ้ย กูปวดตับ <laughs> ต้องไปเล่นใหม่เนี่ยต้องไปเล่นใหม่ครับเพราะว่ามันไม่ได้ตัด chapter เนาะมันอันนี้คือ chapter 1เต็มๆเลยนะที่ผมตัดเพราะว่าไม่งั้นท่านผู้ชมจะดูเบื่อกันไปนะครับผมท่านผู้ชมนะโอเคเนาะไป ซึ่งมันน่าจะให้เราหาความจริงอะไรบางอย่างครับสำหรับ part นี้เนาะ กดอ่านแล้วใช่ไหมโอเคเยี่ยมมาก โอเค เดี๋ยว door is locked ครับผม ต้องมี electricity เพื่อให้มัน ทำงานอีกครั้งนะฮะให้มันเป็นการจุดไฟเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว Screw drive ก็คือไขควงนั่นเอง This door is screw shut ไอ้สัตว์ กูต้องหาอะไรอ่ะ เมื่อกี้มันไม่ใช่เหรอก็นี่ไง โอเคทุกคน <laughs> ตอนนี้เปิดได้แล้วผมคือมันเกมไม่ได้ค้างผมคือ ผมมึนเอง <laughs> นะครับ ซึ่ง great now I need to pretend fuse show me แล้วไง แล้วไงต่อ ปึ๊บ แล้ว ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บแล้วปึ๊บปึ๊บ โอเคครับผม ตึ๊บปึ๊บปึ๊บเหมือนกูเต้นเบรกแดนอยู่นะครับท่านผู้ชมนะ ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค what next โอเคผมปึ๊บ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  ได้ยัง ยังไม่จบอีกเหรอชิบหายแล้ว ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ ได้ยัง โอเค เรามาดูกันว่าต่อไปเราจะเจออะไรนะฮะ อีสัตว์โอ้โห ควายมึงบ้าหรือเปล่า ลงไปที่ชั้นล่างเหรอตรงไหนวะนี่เหรอ hallway นี่ไง This room is perfect trap the curse มันกับดักเหรอ อะไรอะ sandbag sandbag นี่ไงหนึ่ง แคนแบ็กโอ้ยอย่าดิ มึงบ้าหรือเปล่า แม่งเกมนี้มันจะทำหัวใจคนวายวะเนี่ย มันไม่ได้ไล่ตามเราใช่ไหม แฮป1 2แล้ว3อุ้ยอีเหี้ยพ่อตายเหรอเฮ้ย เหงาไง3แล้วไงต่อ4เหรอ4อยู่นี่ นี่5ครบแล้ว sandbox อีกอันหนึ่ง sandbox อีกอันหนึ่งนี่ไง6ครบแล้วแล้วไงไงต่อ เฮ้ย โอเคตอนนี้ เราได้ทางด้านของ มันจะทำการ spawn อะไรสักอย่างฮะขึ้นมาแล้วก็ กูมีเวลาแค่20 วิในการพาแม่งมา มาดิสัตว์อยู่ไหนอะ ฮะ อยู่ไหนอะเฮ้ย วัน ให้แม่งมาติดกับดักให้แม่งมาติดกับดักฮะ มึงอยู่ไหนอะ The Cursed has spawn ใช่เหรอ มึงอยู่ไหนอะ แล้วมึงอยู่ไหนอะ มึงมาดิ He gone going to respawn again โอ้โหไม่ต้องใช้เวลา20 วิ The Cursed spawn อ๋อ โอเค ห้องนี้ มาดิไอสัตว์มาดิ อย่ายิงตะคือไอสัตว์อย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเก๊กอย่าเก๊กอย่าเก๊กเยอะ จุกกูอ่ะมาดิ จุกเซียนเหรอไอสัตว์นะ เซียนเหรอ เซียนโก้เหรอฮะเซียนโก้เหรอไอสัตว์เซียนโก้เหรอเซียนโก้ เว้ยเอายังโอเค โอเคมันอยู่ตรงกลางแล้วมันได้ติดกับดักพวกเราแล้ว ไม่ <laughs> อะไรของมึงอะ You will never stop me มึงไม่มีทางหยุดกูได้ ถ้ามึงเอากูกลับไป มึงก็ต้องไปกับกู อย่า You will report missing the night on one heart from you โอเค งั้นเราก็ได้ทางการทางเรื่องของส่งข่าวนะฮะ เพื่อ you were not here the here from for many day and you were going close of the อ๋อ โอเค เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกทีเนาะ โอเค ผมอ่านศัพท์ไม่ยากเท่าไหร่ Cause couldn't appear every month and kill thousands of people เดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังอีกรอบเลย The government refused to do anything the curse and slowly become stronger. โอเค If only there was something you could do about it. มีบางสิ่งบางอย่างที่มึงต้องทำ เอ้า โอ้แม่ง อีเหี้ย โอเคน่าจะจบแค่นี้ผมก็ disconnect เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังอีกทีนะตัดก่อนแม่ง disconnect กูเหี้ยนิสัยไปเจอกัน โอเคท่านผู้ชมนะก็เรากลับมาอยู่กับพี่โอ๊คซุปเปอร์สุดหล่อแล้วผม <laughs> อยู่ที่ฮับบี้นะก็มาเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเนาะซึ่งเท่าที่ผมไปดูแล้วก็คือมันถูก disconnect ทุกคนเลยนะเฮ้ยอย่าบังกล้องดิสัตว์เดี๋ยวกูต่อยแม่งเลยมันถูก disconnect ทุกคนเลยโอเค ผมจะไปให้ฟังก็คือว่า เมื่อกี้ประโยคสีขาวมันได้บอกว่าทางด้านของพวกเราเนี่ยคือหน่วยสำรวจผีเนี่ยได้ไปทำการส่ง report เนี่ย ให้กับฝ่ายต่างๆครับผมซึ่งทางด้านของ government เนี่ยก็คือน่าจะเป็นพวกทางด้านของ พวก ผมขอใช้คำว่าอะไรวะพวก <laughs> สัตว์มันยาก ผมขอใช้ว่าคนดูแลดีกว่าคนดูแลจะง่ายกว่าพวกคนดูแลเกี่ยวกับอันนี้ต่างๆสำหรับคนดูแลเนี่ยก็ได้ไปทำการเนี่ย ไปทำการหยุดยั้งเพื่อจะหยุดยั้งเพื่อให้ไอ้ คำสาปเนี่ยให้มันหยุดลงเพื่อให้มัน slowly ลงเพื่อให้มันช้าลงแล้วก็เพื่อให้เราจำนวนแต่ว่าคำสาปเนี่ยก็ได้ทำการฆ่าคนในแต่ละเดือนเนี่ยเป็นพันๆคนเลยนะครับผมซึ่ง สิ่งที่ เราจะทำได้ก็คือ อยู่เฉยๆนะ <laughs> ก็จริงๆอ่ะมันแค่บอกว่าและสิ่งที่พวกเราต้องทำเกี่ยวกับต่อไปนี้ก็คือแล้วก็ disconnect เลย นะก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับคำสาปผมว่าคำสาปนี้มันจะอยู่กับเราตลอดไปเลยเว้ย เป็นไงบ้างชอบหรือเปล่าซีรีส์นี้ผมตั้งใจทำมากเลยนะยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมทุกคนเป็นไง อาจจะมีคลิปสั้นๆนะ EP 2 เพราะว่า EP แรกมันยาวไงมันหนักหนากับเราละเข้าใจปะโอเค EP นี้ก็ Nolsyln ขอจากลาไปเท่านี้ครับผมใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อนด้วยนะเข้าใจเปล่าถ้าถึง20 sub หรือว่า30 sub เนี่ยผมอาจจะมาทำ live stream นะครับผมแล้วก็มาเล่น Specter ด้วยกันหรือว่า Phasmophobia หรือว่าเกมอะไรต่างๆนานาก็มาเล่นด้วยกันได้ครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูจนถึงตรงนี้ผมไม่รู้จะพูดยังไงครับผมขอบคุณมากครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ see you ครับผมบ๊ายบายเพื่อนเพื่อนฝูงบ๊ายบาย bro see you bro บ๊ายบาย
When I'm over all the songs beside you, all the words won't be enough, and you won't need to know our names or our faces, but we'll carry on.